ชายกางเกงเขียวที่บังเอิญเดินเลี้ยวมาหรือว่าตั้งใจก็ไม่ทราบได้ทำท่าลับๆล่อๆด้อมๆมองๆอยู่สักพักก่อนชายชุดขาวที่ดูว่าเป็นเจ้าของพื้นที่จะได้โผล่มาจากด้านหลังเฮ้ยมาทำอะไรตรงนั้นวะน่ะนะฮะ ชายกางเกงเขียวได้หันหลังมายิ้มให้ก่อนที่ทั้งคู่จะได้สนทนากันเหมือนคนคุ้นเคยเอาถ้างั้นก็ตามข้ามา ชายชุดขาวที่ชื่อว่าตามั่นได้พาไอ้จันเดินข้ามสะพานข้ามคลองไป เมื่อเดินมาถึงที่ตั้งของโบราณสถานตามั่นก็ได้ก้มลงไปกราบ ส่วนไอ้จันก็ได้แต่ยืนยิ้มท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ก็นี่แล้วเองจะไม่กราบไม่ไหว้หรือไงให้จันโทษทีนะตามั่นข้าแค่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยนะว่าแล้วไอ้จันก็ได้นั่งลงไปกราบ รีบลงมาได้แล้วเว้ยมันจะมืดค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาชมต่อ ในพื้นที่ป่าเขานั้นเมื่อพระอาทิตย์ตกดินก็จะมืดเร็วกว่าปกติและบรรยากาศโดยรอบของสถูปเจดีย์ก็ดูค่อนข้างจะเงียบสงบแต่ก็แฝงไว้ด้วยความวังเวง นี่เองหนีน้ำท่วมบ้านมาหรือไงให้จันแถวบ้านข้าน้ำไม่ท่วมหรอกข้าก็แค่อยากจะมาชื่นชมโบราณสถานนะไม่มีอะไรหรอกก็แค่วัดเก่าแล้วที่เอกเขาลือกันละหาลุงมั่นเรื่องที่ว่ามีพระพุทธรูปทองคำละเหรอเกิดมาข้าก็ยังไม่เคยเห็นเลย งั้นข้าของีบก่อนนะเดี๋ยวจะลุกไปอาบน้ำอาบท่าข้าก็ขอไปยิงกระต่ายก่อนแล้วกันนะจะได้แวะล้างตัวด้วย งีบหลับไปนานๆแล้วกันนะตามันนอกจากไอ้จันจะไม่ได้ล้างตัวหรือว่ายิงกระต่ายแล้วมันรีบจำอ้าวมาที่หน้าของเจดีย์เก่าแต่มันก็ต้องทำสีหน้าตกใจเหมือนว่าเห็นอะไรบางอย่างใครว่าชุดขาวแวบๆหรือว่าตามั่น หรือว่าข้าจะตาลายไปเองไอ้จันรีบขึ้นไปหาพื้นที่ต้องสงสัยก่อนที่มันจะได้เอาเท้าถีบถ้ามีพระพุทธรูปทองคำในนี้ล่ะก็ข้าจะหักนิ้วไปจำนำละทันทีที่ฝ่าเท้าของไอ้จันได้ข้ามผ่านธรณีของประตูก็บังเกิดแสงขึ้นมาก่อนที่มันจะได้หายตัวไปจนถึงเช้า แล้วนี่ไอ้จันมันหายไปไหนเนี่ยงั้นข้าขออาบน้ำล้างตัวก่อนแล้วกัน ความเป็นอยู่ของตามันนั้นค่อนข้างเรียบง่ายอาศัยว่าได้มาเฝ้าวัดเก่าซึ่งนานๆครั้งชาวบ้านก็จะแวะมาหาเอาข้าวของมาให้ มันหายไปไหนวะหรือว่ามันกลับไปแล้วฮะไอ้จันเอ้ย อยากร้องก็ร้องไปเลยไม่มีใครได้ยินเองหรอก อย่าทำอะไรข้านะข้าผิดไปแล้ว และด้านในนั้นนอกจากพระพุทธรูปทองคำยังมีชายแปลกหน้าที่ดูว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง อยากได้นะก็อยู่เฝ้ามันที่ดีแล้วกัน ท่าทางหวาดกลัวของไอ้จัน ทำให้มันหมดสิทธิ์ที่จะคิดชั่วอีกต่อไป สงสัยมันมีธุระรีบกลับบ้านละมั้งไอ้จันเอ้ย หลังจากที่เวลาผ่านไปหลายวันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งมีการเคลื่อนไหวของบางสิ่งบางอย่างร่างของผีเปรตที่สูงจนเกือบเท่าเจดีย์ได้เดินวนไปวนมาส่วนเจ้าหมาข้างๆวัดก็หอนกันระงม เอ็งมาร้องหอนอะไรของเอ็งวะข้าอยู่ที่นี่ตั้งนานไม่เคยเห็นมีอะไรนี่ว่าแต่กลิ่นอะไรเหม็นๆนะเหมือนคนไม่อาบน้ำคงไม่มีตัวอะไรมาตายแถวนี้หรอกมั้ง เอ็งว่าใครไม่อาบน้ำฮะอ้าวแล้วพวกเอ็งมาทำไมกันเหรอเมื่อมืดค่ำๆแล้วนั่นจะถือไม้ไปทำอะไรนะไม่มีเสียงตอบรับของคนที่ถือไม้ แล้วทีนี้รู้คำตอบหรือยังล่ะฮะ ให้ไอ้จันมาดูลาดเราไม่เห็นได้เรื่องเลยสงสัยมันจะได้ทองแล้วก็หนีพวกเราไปแน่ๆงั้นพวกเรารีบขึ้นไปหาทองกันเถอะลูกพี่ แล้วทำไมเมื่อกี้ข้าไม่เห็นจะมีผ้าโพกหัวหรือว่าจะเอาผ้ามาห่อทองวะและทั้งสองมิจฉาชีพก็ได้เดินขึ้นไปด้านบนประตูทางเข้าก็เหมือนว่าจะเปิดรออยู่มิหนำซ้ำยังมีพระพุทธรูปทองคำที่เขาล่ำลือกันส่วนร่างของไอ้จันเพื่อนรักก็ได้นอนเน่ามาหลายวันสงสัยมันเห็นทองแล้วช็อกตายแน่ไอ้นี่ เสียงตวัดไม้มาจากด้านหลังเต็มแรง ทำให้มิตรที่มาด้วยได้นอนลงไปเป็นเพื่อนกับมิตรคนที่มาก่อนหน้านี้ต้องรีบไปซ่อนศพตามั่นแล้วจะมีใครมาเห็นทั้งที่คืนเดือนหงายสว่างจ้าจู่ๆก็กลับมืดมิดเป็นเพราะเงาของอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ยืนบดบังไม่ให้แสงของจันทรากระทบลงสู่พื้นดิน ร่างของผีเปรตไอจันได้ง้างเท้าก่อนที่จะได้เหยียบย่ำลงมาที่มิตรคนที่สองให้มิดจมลงไปในพื้นดินส่วนผ้าโพกหัวที่เตรียมมาใส่ทองนั้นก็ได้กลายเป็นผ้าพันแผลหรือว่าห่อศพตัวเองไป ลุกขึ้นมาได้แล้ว รีบตามข้ามา ดูเหมือนว่าวิญญาณของลุงมั่นจะได้ทำหน้าที่ต่อไป อย่างน้อยก็ได้เป็นผีหรือเจ้าที่เฝ้าสมบัติไปก่อน จนกว่าจะได้มีใครมาเป็นตัวตายหรือว่าตัวแทน และอีกไม่นานนัก ผีเปรตไอ้จันก็จะมีเพื่อนมาอีกสองตนแน่ๆ สมบัติของวัดเก่าหรือว่าโบราณสถาน หากไม่มีบุญบารมีแล้ว ก็ย่อมจะต้องกลายเป็นผี หรือไม่ก็ต้องมีอันเป็นไป สำหรับวันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่า ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
Oh my God!
Oh, hell no! Nope.
Nope.
What? Oh no! What? Oh no!
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการ จงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ